มาสิพวก อะไรวะเนี่ย ไปลบทหาร ไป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  อะไรกันครับเนี่ยโอ้โห เอ้ยเอาวิ่งติดกันละ กราบสวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาอยู่กันในเกม Operation Harsh DoorStop นะครับ เป็นเกมฟรีบน Steam สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับ เป็นเกมทหารแบบยิงกันสมจริงมาก มีระบบ gameplay ที่ค่อนข้างสมจริงมากครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน demo นะครับ เขายังไม่เปิดให้เล่นแบบ สมบูรณ์แบบนะครับ จะเป็นแค่มีแค่โหมด Single Player นะครับ Multiplayer จะมีในอนาคตนะครับผม ต้องรอเขาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ เราสามารถ donate ให้กับทางผู้พัฒนาเกมได้นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเรา donate ให้เขาแล้วเขาจะปลดล็อกโหมด multiplayer ให้เราเล่นหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราเล่นกัน single player ก่อนแล้วกันนะ เอามาอยู่ในเกมครับผม ไปไปไป คล้าย Battlefield นะครับ เราต้องยึดธงตามจุดไป Go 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 โหเต็มเลย อืมล่วงล่วง โอ้เพื่อนแม่งยืนยิงไงเลยวะ ไปยึดยึดธงยึดธง โอ้เสี่ยวยิงโดนเพื่อนวะ ไปเพื่อนสวยอืมศพเกลื่อนเลย โอ้แลกกระสุนกันยับแบบยิงกันสนั่น ยิงกันหูแตกอะ เฮ้ย ตาย โอเค ไปลุยต่อ โอ้ยิงกันหูแตกอะ <laughs> กระสุนหมดบรรจุ โอ้ภาพสวยอยู่นะเนี่ยจริง ปล่อยขายก็ได้เลยนะตอนแบบทำเกมเสร็จอะไม่ต้องฟรีหรอกจริง เกมดีมากเลยอะมันเกินคำว่าเกมฟรีไปแล้วครับทุกคน เฮ้ย เอ้ย เออ กระสุนหมดบรรจุ เฮ้ยศัตรูนะ เฮ้ยโอ้โหแบก อาร์ พี จี มาพวกนี้ เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะเฮ้ยโดนยิง โอ้ยแม็กสุดท้ายจะหมดแล้ว ตาย ยิงจากไหนวะเนี่ย เออ อุ้ยน้ำมืดครับทุกคนเฮ้ย อืมผมตาย สนามรบอยู่ข้างหน้าไปไป เฮ้ยโดนยิง เฮ้ยก้มต่ำ ฉีกกำแพงไว้ เฮ้ยเก็บปืนเพื่อนนะเอ้ยนี่ bandage นี่ว่ะ เก็บได้ปะอ๋อเราเปลี่ยนอ๋อมันเปลี่ยนออกทางกระเป๋าเลยวะ <laughs> โอเค ไปเพื่อนเอาวิ่งติดอีกเอา อะไรวะเนี่ย เฮ้ยไอ้กระสุนหมดได้ไงวะเนี่ยบรรจุ ไป เฮ้ยเพื่อนตายอืม ไปไปไป ทางซ้ายเคลียร์ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยลูกสองเอ้ยสับปืนพก กอกขึ้นมา เอาเอาทำไมยิงไม่ออกอะ ไม่ได้ชักแม็กไว้โอ้โห ทำไมปืนพกผมยิงไม่ออกวะ เออก็ออกนี่วะ เอ้ยยิงอะไรวะ
Did you get him? I lost one of them. Where did he go?
อ๋อมี stamina อยู่ทางซ้ายล่าง โอเคหลอดเลือดถ้าเป็นระบบ Regenerate Health ก็ดีนะ แบบเหมือน Call of Duty โดนยิงแป๊บหนึ่งแล้วก็ กลับมาเหมือนเดิม แต่มีหลอดเลือดก็ดีคลาสสิกดี แต่ต้องใช้ชุดปฐมพยาบาลนะเพราะว่ามันมีชุดปฐมพยาบาลมาให้ อันนี้ระเบิด smoke เนี่ย bandage อันนี้อะไรวะเนี่ย กระเป๋าอะไรวะ โอเคไป เอ้ยมีระบบหลอดเลือดงี้ก็คลาสสิกอะ ดีละ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหผมโดนยิงหัว เฮ้ยโอ้โหเต็มเลย เฮ้ยกระสุนหมด เออโดนโดนยิงหัว ก้มต่ำไว้ ตาย เออ ทางซ้าย ล่วง โอเค ไกลๆหนึ่งตัว โอเคล่วง สวย ไป หยุดธง เฮ้ย โดนยิง ทะลุยิงทะลุกำแพงได้ไหมโอเค โอ้ยมาเสริมเต็มเลย โอ้โดนยิงบาดเจ็บพันแผลก่อน โอ้ บันเดดพันโอเคสวย ลุยต่อ เฮ้ยกระสุนหมดอืม มันเดินมาเต็มเลย ตาย อือค่อยๆแง้มไป เอ้ยเออ โอเคสวยเพื่อน เฮ้ย โอเค ใช้ปืนอะไรอ่ะเฮ้ยใช้ เอ เค บ้างดิ เก็บได้ปะ เออ ชักแม็กวะ อืมเต็มเลย ยึดธงนี้ไม่ได้เลย อืมมาเต็มเลย ตาย ตาย นี่ไง
Reloading! Watch my back! Engage! Take them down!
บ้านมีไหม หลบในบ้าน เรียบร้อย เขายึดเขายึด โอเคเขายึดธงลงร่องน้ำ โอเค หลังไม่มี เปลี่ยนซองกระสุนบรรจุไหม มาแล้ว เออตายซะ เฮ้ยโอ้โหผมโดนยิงหัว เฮ้ยเรายึดธงได้แล้วสวย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ ตาย สวยเดินยิงเข้าไป ปาสโมกหน่อยสโมกไป เฮ้ยโดนยิง เฮ้ยจากไหนวะ เฮ้ย อืม เฮ้ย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 โอ้โหไม่ตายได้ไงวะ
I see one! Take him down!
สโมกไป อำพราง หัวใครโผล่ อีก ไป
Cover me! I'm reloading!
ไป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  เนี่ยหลังกำแพงเนี่ยโอ้โหเยอะ ระเบิดมือไปเออไหนไม่มีมีตัวนึง ไป ตาย เป็นซองบรรจุไหม ค่อยๆดันเข้าไปเพื่อน ไอ เฮ้ย ไอเฮ้ยเออ ยืนทำไร สวย บรรจุไหมเปลี่ยนซอง โอเคเพื่อนเราดันเข้ามาแล้ว
Quit fucking around, we got con, cover me! Load up!
เขาตึก เปลี่ยนซองกระสุน ไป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  ระเบิดมือดำไปเออ เฮ้ยโดนยิงจากไหนวะเฮ้ยไปเลย เฮ้ยไม่โดนเลย
At bay, we got contact!
โอเคล่วง ตาย
Switch your mags!
ล่วง เขายึดเขายึดเฮ้ย ลบ ล่วง เขายึดเขายึด โอเคสวยชนะครับผม อือเดือดจัดครับ อี พี นี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับวัยรุ่น